เวลาที่เราเดินจงกรมหรือว่าเวลาที่เราภาวนา เวลาเดินจงกรมไปที่ร่ม แดดมันร้อน นึกถึงตู้เย็น นึกถึงน้ำเย็น คิดถึงเตียงนุ่มๆ คิดถึงแอร์ช่ำๆ เดินจงกรมท่ามกลางแดดร้อนๆ นึกถึงความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน แล้วทำให้อยากออกจากทางจงกรม เรียกว่าติดใจพอใจในกามฉันทะ เดินไปเดินมารู้สึกหงุดหงิด ไม่พอใจกับอากาศร้อนๆ แล้วก็แสงแดดที่กระทบตัวกระทบผิวและแสบๆไม่สบาย มดยุงไต่แล้วก็แมลงตอม รู้สึกพยาบาทเคืองแค้นผูกโกรธหงุดหงิดรำคาญขุ่นใจ เดินไปเดินมามีอาการง่วงเหงาหาวนอนเชื่องซึม ยิ่งเดินไปก็ยิ่งง่วง ไม่ยอมตื่นสักทีพยายามรู้สึกตัวยังไงก็ไม่ยอมตื่น ไม่ค่อยที่จะตั้งมั่นอยู่ที่ความรู้สึกตัว เดี๋ยวง่วง เดี๋ยวหาว เดี๋ยวเบื่อ เดี๋ยวหดหู่ เดี๋ยวท้อถอยอยากนั่งอยากพัก เดินต่อไปต่อไปรู้สึกฟุ้งซ่านขาดสมาธิ คิดนู่นคิดนี่ คิดถึงครอบครัว คิดถึงการงาน คิดถึงอดีต คิดถึงอนาคต คิดไปเรื่อยเปื่อย คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ สงสัยว่าเรามาทำอะไรที่นี่นะ ทำอย่างเงี้ยมันถูกต้องไหม เรารู้สึกตัวเป็นแล้วหรือยัง ที่เราทำเนี่ยนี่มันใช่ไหมนะ มันถูกไหมนะ ที่พระครูบาอาจารย์ท่านสอน แล้วเราทำอย่างเงี้ยมันถูกต้องแล้วหรือยัง ตัวนี้ก็คือตัววิจิกิจฉาลังเลสงสัยไม่แน่ใจ ส่วนตัวฟุ้งซ่านคิดถึงอดีตอนาคต คิดไปนู่นไปนี่ คิดถึงเรื่องราวต่างๆ ห่วงหน้าห่วงหลังคือฟุ้งซ่าน อุทะกุกุจจะ ส่วนตัวที่เราง่วง เดินไปง่วง อยากจะนอน เดินไปก็หลับไป ตาลืมไม่ขึ้นมืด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  เดินไปก็มองไม่เห็นต้นไม้ มองไม่เห็นทางจงกรม เรียกว่าถีนมิทะ ก็คือตัวง่วง ตัวเสื่องซึม ตัวหดหู่หรือท้อถอย อยากจะนอน ตัวพยาบาทก็คือตัวที่เราไม่พอใจกับแดดร้อนๆ ไม่สบอารมณ์กับแมลงที่มันมาตอม ดินแข็งๆ คันๆ ไม่สบายตัวเหงื่อออก ตัวนี้คือตัวพยาบาทเคืองแค้นผูกโกรธ ส่วนไอ้ตัวที่เราอยากจะออกจากทางจงกรมไปหาน้ำเย็นๆ ไปนั่งในที่สบายหรือเข้าห้องแอร์ ตัวนี้คือตัวกามฉันทะ อยากที่จะสบาย ไม่ชอบที่จะลำบาก